สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ อี พี นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ อี พี นี้ผม มีในส่วนของ Power Amp นะครับเข้ามาหนึ่งแท่นนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาต หยิบยกนะครับมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับตัวนี้เป็น Sound Standard นะครับเป็นรุ่น ซี เอ ยี่สิบ นะครับเข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ แรงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไส้ในแน่นๆเลยนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับดู body นะครับ body ตัวนี้ผมได้ถอดในส่วนของ ชุดด้านบนออกแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านด้านในนะครับไส้ในนะครับดู body ด้านนอกก่อนนะครับก็ถือว่าเป็น power amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับน่าใช้นะครับอีกยี่ห้อหนึ่ง Sound Standard นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทท่านไหนที่สนใจก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับผมสวยๆนะครับสภาพตัวนี้ ลงสองโอห์มได้นะครับ ถ้าให้แน่นๆนะครับตัวนี้ขับสิบแปดข้างละสองนะครับขับกลางใสๆเลยนะครับสิบสองนิ้วสิบ ห้านิ้วตัวนี้ใช้แน่นละ สองถึงสาม ดอกได้สบายๆนะครับมาดูในส่วนของกำลังวัตต์กันบ้างนะครับตัวนี้กำลังวัตต์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับภาคสเตอริโอนะครับที่แปดโอห์มกำลังวัตต์ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ สองพันยี่สิบห้า วัตต์นะครับ สองพันยี่สิบห้า วัตต์ที่สี่โอห์มนะครับ ในส่วนของสองโอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับเป็น วัตต์ ที่สองโอห์มนะครับ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์ที่สองโอห์มนะครับเป็น power amp class I นะครับแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับ class I นะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีในส่วนของพัดลมระบายอากาศนะครับสำหรับตัวนี้พัดลมระบายอากาศสองฝั่ง นะครับทาง Input นะครับมีปรับโหมด Sensitivity ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว High Pass Low Pass นะครับแล้วก็จะเป็นตัว ปรับ ความถี่นะครับของสัญญาณ Power Amp นะครับผม มีขั้วดำแดงมาให้นะครับสำหรับ Speakon Output นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับด้านในนะครับผมไส้ใน ครับผม ดูไส้ในนะครับ สวยๆนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับผมแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับสภาพแน่นๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับไส้ในนะครับสวยๆนะครับท่านที่ยังมองหาอยู่ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับก็ถือว่าเป็น power amp ที่ลงสองโอห์ม ได้นะครับในส่วนของเสียงกลางนะครับ ในส่วนของเสียงเบสนะครับสิบแปดนิ้วแนะนำ ลงที่สี่โอห์มนะครับผมลงที่สี่โอห์มนะครับหรือว่าครับ ข้างละสองนะครับ channel ละสองนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้ผม test เรียบร้อยแล้วนะครับเสียงดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านที่ยังมองหาอยู่ก็ inbox เข้ามาได้โทรสอบถามได้นะครับที่ ร้านพิเนตนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับ แรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Sound Standard นะครับ ดู ด้านหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นนะครับเดี๋ยวจะพาชมนะครับ mix นะครับผม mix โปรยูโรเทค ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้เป็น เอ็ม จี หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับพร้อมเอฟเฟกต์นะครับเป็น mix อนาล็อกนะครับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะก็จะเป็น mix ดิจิตอลนะครับสำหรับตัวนี้ของโปรพัทนะครับ mix สิบหกช่องนะครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp Mega นะครับตัวนี้เก้าศูนย์สองนะครับ รุ่นโปรนะครับตัวนี้ รุ่นโปรมีอยู่สามแท่นนะครับเหลืออยู่สามแท่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม แท่นละ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวจะพาชม อนาล็อกนะครับในส่วนของชุด อี คิว นะครับแล้วก็ cross นะครับ อี คิว นะครับของโอรินนะครับตัวนี้ ท่านไหนที่ยังมองหา อี คิว สไลด์ สั้นนะครับสองสามหนึ่งนะครับตัวนี้ราคาถูกๆนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับไม่ว่าเป็นในส่วนของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับด้านล่าง พอมีให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมอยู่นะสำหรับ อี คิว นะครับ มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Botech นะครับผม แอปลี่นะครับของ ดี บี เอ็กซ์ เป็น mono นะครับสำหรับตัวนี้เป็น mono นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแอตลี่นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้คู่ละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับของแท้นะครับสำหรับตัวนี้ท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับผม มันก็จะเป็น cross นะครับ cross สามทางนะครับผมราคาถูกๆนะครับ พันกว่าบาทนะครับพันนิดๆนะครับสำหรับ cross สามทางนะครับสองทางก็อยู่ที่ แปดถึงเก้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้ครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟก นะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับเอฟเฟกเก้าเก้าศูนย์ เริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว เอฟเฟก เก้าเก้าศูนย์ นะครับของ Yamaha แท้นะครับท่านที่ ชื่นชอบน้ำเสียงของ เอฟเฟก รุ่นนี้นะครับและเข้ามาชมได้นะครับฟังน้ำเสียงได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับท่านไหนที่ ยังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็แวะเข้ามาเลือกชมได้ครับไม่ว่าเป็นในส่วนของตู้ sub bass นะครับพอมีให้ครับพี่ๆสมาชิกนะครับได้เลือกชมอยู่ sub bass นะครับแบรนด์ร้านนะครับ พี เอ็น Audio นะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับไม่เป็นของ เอ็ม พี Power นะครับของช่างจอมทางขอนแก่นนะครับ เอ็ม พี Power ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมไม่เป็นตู้เสียงกลาง Audio Jockey นะครับ พอมีอยู่นะครับผมสินค้า มือหนึ่งนะครับสามเซตนี้นะครับ ของช่างน็อตนะครับมหาสารคามนะครับผม มีทั้งเทอร์โบแล้วก็ วี วี นะครับท่านที่ยังมองหาอยู่ก็ บอกเข้ามาได้นะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับไม่ว่าเป็นตู้ปากโหลดนะครับปากโหลดสิบสองนิ้วนะครับสามคูณสองนะครับ สองคูณสอง สองคูณหนึ่งนะครับก็มีนะครับผม เซตนี้จะเป็นสองคูณหนึ่งนะครับใบละ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับตู้ แล้วก็จะเป็นตู้ของช่างน็อตนะครับเมจิกนะครับสามคูณ สองนะครับตัวนี้ใบละ สามพันห้าร้อย บาทครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับเอาไปเป็นตู้ sub bass นะครับสิบห้านิ้วสูตรเทอร์โบนะครับตัวนี้สูตรเทอร์โบนะครับไม้อัด แท้นะครับสำหรับตัวนี้แต่ไม่มีขอบเหล็กนะครับสัตว์สีระเบิดนะครับเทอร์โบสิบห้านิ้วนะครับหูจับด้านข้างเป็นซ้อไม้นะครับผมสัตว์สีระเบิดสวยๆนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้ตู้เปล่านะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสนใจก็ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับเปิดให้บริการตามปกตินะครับสำหรับ อี พี นี้ ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ Power Amp นะครับ Sound Standard CA ยี่สิบนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ